สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เช้านี้พ้อกับคนบ้านนาอยู่ท่งนะครับ มื้อนี้ก็มาเลาะน้ำนาคือเก่าล่ะพี่น้อง พู้นทางพู้นนะครับ ฝนบ่ได้ตกดอกครับคืน แต่ว่าก็อาจสิมาเติมดินตรงที่ว่ามื้อวานเฮ็ดไว้แล้วครับ เติมบ่หมด เพราะว่ามันร้อนนะครับ 5 โมง 4 โมงครึ่ง ฮอด 5 โมงเช้านี่ร้อนแฮงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาแต่เช้า จนมื้อนี้ก็มาประมาณ 7 โมงเนี่ยพี่น้อง ออกบ้านประมาณ 7 โมงกว่านะครับ มาฮอดนี่ก็สิแป 8 โมงเลยนะครับ คราวเดียวพี่น้องครับ นี่เวลาก็เกือบๆ 8 โมงแล้วพี่น้องครับ เร็วอีหลีเวลานะครับ มาฮอดกะว่าสิมาคึหม่องนี้นิดนึงพี่น้องเนาะ คึหม่องนี้ให้มันเป็นร่องเป็นทาง ให้เฮา เขาเรียกว่าบ่ให้มันรกพี่น้องครับ บ่ให้มันรก เฮาก็สิลดพวกไอ้หนูพวกหยังเลยเนาะ เฮาก็สิสามารถลดพื้นที่ในการอยู่ของหนูได้ครับ กอไผ่นี่ก็ว่าสิคึจักหน่อยพี่น้องครับ มาเบิ่งก็มีหน่อหนึ่งแล้วนี่ อยู่นี่ครับ ฟันแล้วเด้นี่ พุ้นน่ะ มื้อนี้ก็กองกันอยู่นี่พี่น้องครับ ก็เลยเอาแมงวันนี่หยังคือมาตอมหัวคักแท้ ไล่จั่งใดก็บ่หนีพี่น้อง นี่พี่น้องแมงวันนะครับ แมงวันเผิ้งครับ อยู่ในนี่ เห็นบ่พี่น้อง เผิ้งเด้นี่ บ่รู้ว่ามาอยู่โดนไปนะครับ ก็เดี๋ยวจั่งใดให้เซียนออดมาจัดการเนาะ แตงไทยกะสิงามได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิมาลงเม็ดซ้ำอีกชุดหนึ่งอยู่ แต่ขอให้พายุโคอิโนะอีหยังนี่ออกไปก่อนพี่น้อง ส่วนละหลังวันที่ 8 อาจจะเป็นวันที่ 8 ที่ 9 เสาร์อาทิตย์พู้นละพี่น้อง ปลูกรอบต่อไปต้องเฮ็ดเป็นโพนเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นโพนขึ้นมานะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วเป็นโพนดีกว่าครับ นี่ คันมันไปได้รุ่นเดียวกันมันสิเป็นแบบนี้ครับ นี่ อันนี้คือไปได้เด้อนี่ครับ ไปได้ครับ ไปได้แล้วก็ทรงสิงามอยู่ครับ นี่คือถอดยอด ถอดใบเลี้ยง ถอดหยังเรียบร้อย พร้อมที่จะเลื่อยแล้วพี่น้องครับ อันนี้รอเดียวกันกับเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเพิ่นไปได้แล้วเพิ่นก็สิทรงงามกว่าครับ อันนี้คือค้างที่สักแล้วเด้อพี่น้องครับ ของชุดที่เป็นบวบครับ บวบลายครับ มะระขี้นกนี่ สักค้างแบบโชงชางครับพี่น้องครับ บ่ได้เป็นระเบียบเด้อพี่น้องครับ สักให้มันไปได้ครับ อันนี้บักอึกะขึ้นแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ อันนี้ตามหลักต้องเฮ็ดเป็นโพนเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้คนบ้านนาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแบบใด ก็ใส่ไปตามคิดนะครับ บ่ผ่านดอกพี่น้อง บ่ผ่าน บ่ผ่านนะครับ ถือว่าใหญ่ช้า เนื่องจากว่าเบิ่งแล้วบ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยหยัง เดี๋ยวสิเอาฝุ่นเอาหยังมาใส่พี่น้องครับ เอาฝุ่นใส่แล้วก็ ตามหลักมันต้องขึ้นเป็นโพนพี่น้องครับเฮ็ดโพนๆนะครับ โพนคันคูสูงขึ้นเนาะมันจั่งสิคือ นี่ครับเห็นบ่มันถอดยอดแล้วมันก็สิเลื้อยไปของมันล่ะ บัดนี้ก็สิเอาปุ๋ยเอา เขาเรียกว่าเอาหญ้ามาโปะครับพี่น้องเพื่อกันความชื้นเนาะ ดินตอนนี้ก็น่าสิแน่นแล้วพี่น้องครับถ้าเราหญ้ามาโปะนี่ก็สิมี ไส้เดือนไส้หยังมาเฮ็ดพรวนดินซอยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยว ค่อยๆเฮ็ดไปครับ เติมน้ำเข้าถังจักหน่อยก่อนพี่น้องถังบ่มีน้ำเลยนะครับเหลืออยู่ครึ่งเดียว นะครับ เพราะว่าถังบ่มีน้ำ นะครับน้ำหมด โอเคนะครับแป๊บเดียวเต็มแล้วนี่ ต่อไปก็โยก ดอกจานพี่น้องครับ ดอกจานก็ แตกยอดแล้ว น่าสิไปต่อได้อยู่พุ่นนะครับ พู้นละหน้าแล้งพู้นละมัน สัตว์หน้านี้เนาะ หน้าแล้ง บ่แน่ใจว่าสิจักปีมันสิใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เอาไปตื้มกันพี่น้องครับหน่ออยู่บ้านนะครับหน่ออยู่บ้านนี่ เอาไปได้3มื้อแล้วพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดหยังอยู่เพราะว่ามันเอาไปมื้อนั้นเอาไปหน่อเดียว ประมาณ3มื้อเด้ตั้งแต่มื้อสับกอไผ่พุ่นครับหลายมื้อแล้ว นะครับ เดี๋ยวลองหาไปตื้มกันสัก4-5หน่อครับ ล้างก่อนนะครับเบิ่งดู มีแต่ขี้ตม โอเค แถวนี้พี่น้องครับ หม่องอ่อน ได้ตื่มกันมาเติบอยู่ เห็นมันเกิดหลายปีแล้วล่ะพี่น้องครับ ต้นบักทันต้นนี้ ปีนี้เลยลองจ่งไว้ให้มันเป็นหมาก คันบ่แซ่บ เดี๋ยวก็เจอกันพี่น้องครับ ปั๊มพี่น้องครับ ปั๊มถิ่มเลย ถ้าแซ่บก็จ่งไว้นะครับ เขาเรียกว่าฮ้อนเพิ่นไว้ บ่ให้เพิ่นสูงหลาย พอได้กินพี่น้องครับ มา นี่ได้เวลาเก็บกระถินไปให้แม่บ้านครับ เอาไปตื่มกันครับ กระถินแก่นี่แม่บ้านเพิ่นมักครับ เอามาเบิ่งกัน โอเค จั่งไปเลือกเอาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไป เข้าบ้านได้แล้วครับ ถือว่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ถืกใจจั่งใดก็กดซับสไครบ์นะครับ แชร์ได้ยิ่งดีพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ